วันที่แฟนเพจของเรารอคอยนะครับ DCF นั่นเองนะครับ
อืมเราก็จะมีสมการนะครับมาแบ่งปันกับเพื่อนๆ ก่อนที่จะเข้าสู่โมเดล โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันใน Excel นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราได้พูดถึงสมการหลักๆของ DCF แล้วนะครับ ที่เพื่อนๆ จะต้องรู้นะครับ จะต้องมีก่อนที่เราจะไปสู่โมเดล ตอนนี้เราอยู่หน้า Excel นะครับ สาระสำคัญที่เราต้องการทำให้เห็นในวันนี้นะครับ ก็คือว่ากลไกของ DCF เนี่ยมาทำกันยังไง ซึ่งเรานะครับจะมาดูเอราวัณนะครับ เป็นธุรกิจโรงแรม เรามาเริ่มที่ Key Assumption ก่อนนะครับ ราคาหุ้นของเอราวัณอ่าสามบาทหกสิบหก number of operating days นะครับ ก็คือว่าในปีนั้นๆนะครับ มีจำนวนวันที่มีการดำเนินงานกี่วัน เราจะมีการคาดการณ์ สิบ ปี ถามว่าต้อง สิบ ปีไหม ไม่จำเป็นนะครับ
อืม
แต่คาดการณ์ยังไงก็ได้นะครับ ให้ระยะเวลาเนี่ยเพียงพอกระแสเงินสดเนี่ยมัน normalize
อืม
ถ้ามันยังไม่นิ่งอ่ะหมายความว่ามันยังมีการลงทุนเพิ่ม
อืม
รายได้ยังโตมหาศาลอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ เราจะยังไม่หยุด เราจะหยุดจนกว่ามันนิ่ง
อืม จะนิ่งครับ
อ่าดังนั้นในกรณีนี้ก็คือให้มัน สิบ ปี ภาษีนะครับ corporate income tax ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แวต นะครับ อัตราคิดลด เราให้มันเป็น สิบเอ็ด กับ สิบ อ่า ให้เป็นเป็น range นะครับ เอ่อ ถ้าอัตราคิดลดยิ่งสูง มูลค่าหุ้นก็ยิ่งน้อย มันสวนทางกัน เอ่อ เราเนี่ยอยากจะให้มันเป็น range เพราะมันไม่มีใครรู้หรอกว่าเอราวัณควรอยู่ที่ราคาเท่าไหร่
ครับ
มัน มันจะไม่ใช่เป๊ะๆว่าเอราวัณควรอยู่ที่ ห้า บาท สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่ามันน่าจะเป็น สี่บาท แปดสิบถึง
น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละอืม
ห้าบาทยี่สิบอ่า โดยประมาณนี้นะครับ Terminal growth ก็คืออัตราการเติบโตไปในอนาคตแบบชั่วนิรันดร์ อ่า perpetual growth เราให้มันเป็นอยู่ที่
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ยเราจะมีสมมติฐานเพิ่มเติมนะครับ รายได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆกลับไปดูวิดีโอก่อนหน้าที่เราพูดถึงเรื่องของงบการเงินของตัวเอราวัณเนี่ยนะครับ สอง ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยมี เคเกอร์ ผลตอบแทนทบต้น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส จี แอนด์ เอ เติบโต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นทุน
ครับ
การขาย แต่ว่าปีแรกเราจะสมมุติว่ามันลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะโควิด ถัดไปปีหน้ามันก็น่าจะโตนะฮะเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ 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 ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งโต สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือเท่ากับเงินเฟ้อ
ทั้งหมดนี้คือ assumption ที่เราใช้
เป็นแค่ assumption เฉยๆ ทำไมถึงมีบรรทัดของ เอส จี แอนด์ เอ ด้วยนะครับ เพราะต้องบอกว่า เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบเกาะรายได้ไปเหมือนกับ cost of goods sold
อืม
อ่า cost of goods sold เนี่ยคือต้นทุนในการผลิตอะ ต้นทุนในการขายอะ
ครับ มันแปรผันตรง
มันแปรผันค่อนข้างตรงเลยอะ เราเลยดูเป็น margin มันจะเกาะกันเลย
ครับ อืม
แต่ว่า เอส จี แอนด์ เอ อะมันเป็นค่าใช้จ่ายแบบค่าใช้จ่ายเงินเดือนผู้บริหาร
การขายและบริหาร
อ่า การขายและบริหาร ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เกาะกับ
อืม
รายได้มากขนาดนั้น คือรายได้จะลดลง
อันอัน
แต่ เอส จี แอนด์ เอ อาจจะยังไม่ลดก็ได้ ถัดมามาดูที่ margin นะครับ margin gross profit margin สอง ปีที่ผ่านมาคือประมาณ ห้าสิบห้า
ครับ
EBITDA margin ยี่ สิบเก้า gross margin เนี่ยเราให้มันเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในปีที่ หนึ่ง ของการคาดการณ์เหตุผลที่เราให้มันเป็นเท่านี้นะครับเนื่องจากว่าก็อาจจะได้รับผลกระทบจากโควิด
ครับ
อ่านะครับก็เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อมาก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะอาจจะดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าเรามี EBITDA margin แต่เราจะไม่ได้ใช้มันนะครับในกรณีนี้ เมื่อเรามี gross profit margin นะครับที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะคิดค่าใช้จ่ายต่อรายได้เป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเราได้รายได้มา หนึ่งร้อย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือต้นทุนในการขายอะต้นทุนในการให้บริการ
อืม
แล้วเราก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ ค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยสองปีที่ผ่านมาเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ของรายได้
ครับ
นะครับ แต่เราจะให้มันเป็นศูนย์เพราะว่า เอฟ ซี เอฟ เอฟ นะครับ มันควรที่จะเป็นกระแสเงินสดที่มาจากกิจการดำเนินงานจริงๆ มาดูที่ working capital working capital ก็คือพวกเงินทุนหมุนเวียนนะครับ มันจะมี สาม ตัวหลักๆ ด้วยกันนะครับ
ครับ
หนึ่ง คือ days of sales outstanding จำนวนวันที่เราให้เครดิตกับลูกหนี้การค้า เฉลี่ย สอง ปีที่ผ่านมาเราให้ สิบสอง วัน days of inventory outstanding ก็คือของอยู่ในสต็อกเนี่ยกี่วัน เฉลี่ยแล้ว เจ็ด วัน days of payable outstanding ก็คือจำนวนวันที่ที่เจ้าหนี้การค้าเนี่ยให้เครดิตเรา
อืม
ก็คือ สามสิบเอ็ด วัน assumption ของเราก็จะค่อนข้างนิ่งนะครับ
อืม
สิบสอง เจ็ด สามสิบ นะครับ ให้เลาะกันไปตามตัวเลขในอดีต มาการลงทุนนะครับ capex to revenue สอง ปีที่ผ่านมาคือ ยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ไอตัว depreciation นะครับ depreciation to revenue เหมือนกัน
ครับ
เฉลี่ยที่ผ่านมาก็คือ สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าเรา assume นะครับว่า capex to revenue ยี่สิบห้า ในปีที่
ครับ
หนึ่ง นะครับ แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ ส่วน depre ก็ประมาณนี้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลาเราคาดการณ์ capex วิธีหนึ่งก็คือคาดการณ์แบบนี้ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยนักวิเคราะห์ก็จะไปคุยกับผู้บริหารนะสองนะครับ depreciation จริงๆเนี่ย depreciation น่ะถ้าจะเอาให้เป๊ะนะครับ เราจะไม่คำนวณแบบนี้ แต่เราจะคำนวณ depreciation เนี่ยจาก capex เพราะมันต้องคิดค่าเสื่อม ประเด็นที่ สอง ของ depreciation ก็คือว่าค่าเสื่อมมันไม่ได้มาจากสินทรัพย์ใหม่เท่านั้น
ครับ ของเก่าก็ยังอยู่
ของเก่าก็ยังอยู่และของเก่าอ่ะจะต้อง depreciate อีกเท่าไหร่
หนักกว่าด้วย อืม
ตรงนั้นน่ะนะครับมันจะมีอย่างหนึ่งที่เรียกว่า fixed asset register
ครับ
นะครับอันนั้นก็ต้องไปขอจากทางบริษัทนะครับเขาก็จะให้มาว่าเออ depreciation ที่ยังเหลืออยู่เนี่ยมันคือเท่าไหร่เราก็ต้องเอาไปบวกนะครับสิ่งที่กำลังจะพูดถึงก็คือว่า depreciation เนี่ยมันจะไม่ได้คิดแบบง่ายๆแบบนี้
อืม
นะครับแต่อันนี้เราทำแบบง่ายๆ โอเค เราจะเข้าสู่ DCF แล้วนะ DCF ก็ต้องหนีไม่พ้นหมวดแรกก่อนเลยก็คืองบกำไรขาดทุน อันนี้คือรายได้จริงๆนะมาจากงบการเงินเขาเลยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นี่คือผลการดำเนินงานของเขาจริงๆนะครับเราก็เอาผลการดำเนินงานในอดีตนะครับไปคำนวณเป็นผลการดำเนินงานในอนาคตนะครับด้วย assumption ของเรา
ครับ
อ่าอันเนี้ย revenue เราก็เอาไปคูณกับ assumption ว่าต้นทุนอ่ะเป็นเป็นเท่าไหร่ของรายได้นะครับเป็นแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้
ครับ
เราได้ gross กำไรขั้นต้นเท่านี้ลดลงไปเยอะมากนะครับเพราะโควิดนะครับแล้ว เอส จี แอนด์ เอ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะด้วย assumption ของเราข้างบน ได้ EBITDA มา เสร็จปุ๊บ depreciation ก็คิดเป็นสัดส่วนของรายได้ เราก็ได้ operating income เราไม่มี other income นะครับเราก็มาเป็น EBIT เลย เราจบที่ EBIT เราไม่คำนวณกำไรสุทธิ
อืม
เนื่องจากว่าเราสนใจแค่
ครับ
EBIT เนี่ย
อืม
เพราะเราจะดู free cash flow to firm อ่าเรา
เอฟ ซีเอฟ เอฟ
เราดู เอฟ ซี เอฟ เอฟ เราเลยไม่หักดอกเบี้ยออก
ดอกเบี้ย
เพื่อนๆเข้าใจหลักการตรงนี้แล้วนะครับ เราไปสู่ free cash flow to firm เราคำนวณ NOPAT เลยบรรทัดแรก มันก็คือการเอา EBIT ไปคูณกับ หนึ่ง ลบ tax ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกค่าเสื่อม เพราะค่าเสื่อมมันเป็น non cash มันไม่ใช่เงินสด
อืม
และเราก็ less change in net operating working capital เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันคำนวณยังไง เราลบ capex
ครับ
เราก็บวกทั้งหมด เราก็ได้ เอฟ ซี เอฟ เอฟ เห็นไหมครับว่าตรงนี้มันติดลบ
อืม
มันติดลบก็แน่นอน มันติดลบตั้งแต่นะฮะตั้งแต่ทั้งหมดนี้แล้วอะนะฮะ
อืม
มาทีนี้นะครับ working cap อันนี้คือตั้งต้นจากงบดุลปี สองพันสิบเก้า เป็นตัวเลขจริงๆ ลูกหนี้การค้า
ครับ
มีอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้าน สต็อกนะครับ มีมูลค่าในสต็อกเนี่ย ห้าสิบสอง ล้าน มีเจ้าหนี้การค้า สองร้อยสามสิบสี่ ล้าน และเราอยากจะคำนวณว่าในปีถัดไปเนี่ยมันเท่าไหร่ สิ่งที่เราทำก็คือ สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยเรามีรายได้เท่านี้ แต่มี สิบสอง วันที่เราไม่ได้เงินนะครับ ดังนั้นมันก็คือ สิบสอง หาร สามร้อยหกสิบหก คูณกับรายได้ เราก็จะได้ เอ อาร์ คอนเซปต์คล้ายๆกันกับ inventory แต่ inventory เนี่ยมันจะไปโยงกับ cost of goods sold cost of goods sold เนี่ยอันนี้คือทั้งปี สามร้อยหกสิบห้า วัน แต่ว่ามันจะมี เจ็ด วันเนี่ยที่สินค้ายังอยู่ในสต็อก เราก็เอา เจ็ด วันหาร สามร้อยหกสิบหก เป็นสัดส่วน คูณกับ cost of goods sold สุดท้ายแล้วนะครับ เอ พี เอ่อ trade accounts payable นะครับ เราบวกก้อน สอง ก้อนแรก แล้วเราก็ลบ accounts payable เราก็จะได้ net operating working capital นี่คือเงินทุนหมุนเวียน แล้วเราเอาส่วนต่าง ซึ่งถ้า เอ อาร์ ลดลงก็คือดี เขาใช้หนี้เรา สต็อกลดลง
ดีเพราะเราอยากให้ของมันออกไปเยอะ
ดี ถูกต้อง สุดท้ายนะครับก็คือ trade accounts payable ตรงเนี้ย
ๆลดลง
ลดลงก็หมายความว่าเงินสดของเราเนี่ยออกไป สิบสอง ล้านโดยประมาณ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็ทำให้ตัว change in net operating working capital เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป มันติดลบก็คือมันดี ก็เนื่องจากว่าถ้าในกรณีที่มันเป็นลบเนี่ยมันหมายความว่า หนึ่ง นะครับ เราอาจจะได้เงินจากลูกหนี้เนี่ยมากขึ้น
อืม
เอ อาร์ มันเลยลด
อืม
นะครับ เราอาจจะขายของได้มากขึ้น inventory เลยลด
อืม
นะครับ หมายความว่าเงินสดเนี่ยยังไม่ได้ออก มาทีนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นบวกในตรงนี้นะครับเพราะมันคือการลบการเปลี่ยนแปลงของ
ครับ
net operating working capital แล้วมันดันเป็นลบนะครับ ลบกับลบก็เลยกลายเป็นบวก
ครับ
เราบวกกันมันทั้งก้อน เราก็จะได้ เอฟ ซี เอฟ เอฟ ทีนี้นะครับเมื่อเราเข้าใจทั้งหมดนี้แล้ว เราก็แค่ต้องลากสูตรนะครับ พี่ก็จะลากไปทางขวา เพราะสูตรมันเหมือนกันหมดเลย โอเค เสร็จปุ๊บจากตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเออเนี่ยมันก็ดีขึ้นนะช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ มันได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ ขาดทุน หนึ่งพันสามร้อย ล้าน ขาดทุน หกร้อย ล้านนะครับ แต่ต่อมาเนี่ยมันก็เป็นบวกนะครับ
อืม
อ่าเพราะว่ามันก็ฟื้นจากจากโควิด จากนั้นนะครับอยากจะให้กลับมาดูที่ เอฟ ซี เอฟ เอฟ ของเรานะครับ ก็คำนวณตามสูตรเลย สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องกลับไปดูนะครับ ก็คือก้อนสุดท้ายนะครับ นี่ก็คือตัว normalized year
อ่า
Normalized year คือ เอฟ ซี เอฟ เอฟ ที่จะต้องนิ่งแล้ว ดังนั้นตรงนี้นะครับตัว depreciation ก็จะต้องเท่ากับ capex นะครับ ซึ่งในกรณีนี้มันมันเท่ากันเนื่องจากว่าเราให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ไง
อืม
มันเป็นเปอร์เซ็นต์ to to revenue นะครับมันเลยเท่ากัน เมื่อเราเข้าใจกลไกนี้แล้วนะครับ เราก็จะรู้ว่าเออเนี่ยเราได้มาแล้วไอ้กระแสเงินสดที่ ให้กับบริษัทนะครับ ให้กับผู้ถือหุ้น แล้วก็ให้กับเจ้าหนี้เนี่ยในแต่ละปี แต่ time value of money ครับ มูลค่าของแต่ละปีเนี่ยมันจะไม่ใช่มูลค่านี้เมื่อคิดลดเป็นมูลค่าปัจจุบัน เราจะต้องคิดลด ต่อมานะครับ อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยทำเป็น range เพราะเราไม่รู้หรอกว่ามูลค่าเป๊ะๆเท่าไหร่
ครับ
นะครับ เราเลยให้มี range ให้มีกรอบ แล้วกรอบตรงนี้มันมาจากการที่เรามีอัตราคิดลดเนี่ยที่ต่างกัน
ครับ
นะครับ อัตราคิดลดยิ่งสูง มูลค่าก็ยิ่งน้อยนะครับ low range เท่ากับ high W A C C นะครับ
ครับ
high range เนี่ยจะมาจาก low W A C C สูตรก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือ discount factor เราเอา หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง บวก r ยกกำลังเวลา อ่ะ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมใช้ ศูนย์จุดห้า ทำไม หนึ่งจุดห้า ทำไม สองจุดห้า
อืม
สามจุดห้า ทำไมไม่ใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่
อืม
เหตุผลคือว่าอย่างนี้ครับ อันนี้เราเรียกมันว่า mid year convention
ครับ
เพื่อนๆต้องเข้าใจว่าบริษัทเนี่ยเวลาได้กระแสเงินสดอ่ะ
อืม
เขาไม่ได้ณสิ้นปี เขาอาจจะได้ช่วงระหว่างปี แต่เราไม่รู้ว่ามันเอ็นเอียงไปทางไหน
ครับ อืม
ว่ามันเอ็นเอียงไปครึ่งปีแรก หรือครึ่งปีหลัง ไอ้ตรงนั้นเนี่ยเราตัดจบด้วยการที่ใช้ค่าเฉลี่ย
อืม
มาทีนี้นะครับเราต้องมาคำนวณ terminal value มูลค่าของกิจการเนี่ยนะครับมันมาตลอด normalize เอฟ ซี เอฟ เอฟ ก็คือก้อนนี้แหละ เรามาจากก้อนนี้ เสร็จปุ๊บเราก็เข้าสูตรเลยครับ คล้ายๆกับ Golden Growth Model นะครับสูตร perpetuity นั่นแหละนะครับ นั่นก็คือเอา normalize เอฟ ซี เอฟ เอฟ หารด้วย R ลบ T นะฮะ จะเห็นว่าก้อนนี้ใหญ่กว่าก้อนนี้ เหตุผลที่มันใหญ่กว่าเพราะว่าอัตราคิดลดมันต่ำกว่า แต่ไอ้ก้อนนี้ terminal value เนี่ยมันเป็น terminal value ณปีที่ สิบ
ครับ
เราจะต้องคิดลดกลับมาให้เป็นปีที่ ศูนย์ สิ้นปี สองพันสิบเก้า นะครับเราก็ต้องเอาตัวนี้ไปคูณกับ
ครับ
discount factor ของปีที่ สิบ เราก็จะได้ สิบจุดห้า ล้านกับ สิบสองจุดเก้า ล้าน ก็คือว่าไอ้มูลค่านี้ ยี่สิบแปด ล้านใน สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยมันเท่ากับ สิบจุดห้า ล้านในปี ศูนย์ สามสิบเอ็ดจุดแปด ล้านใน สิบ ปีข้างหน้ามันเท่ากับ สิบสองจุดเก้า ล้านในปี ศูนย์ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราก็สามารถคำนวณ enterprise value ได้ หรือว่ามูลค่าของกิจการ ก็คือการที่เราจะ sum มูลค่าทั้งหมดทั้ง สิบ ปี explicit year นะครับ แล้วเราก็ไปบวกกับ stage ที่ สอง ก็คือ terminal value บวกกันได้มาก็คือมูลค่าของกิจการ
อืม
ทำแบบนี้ทั้งสองฝากข้างนะครับ low range กับ high range หมายความว่ามูลค่ากิจการเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหกจุดแปด พันล้านเอ่อ สิบเก้าจุดหก พันล้าน แต่มูลค่ากิจการอ่ะมันไม่ใช่มูลค่าที่เราอยากจะรู้
อืมเราอยากรู้มูลค่าหุ้น
เราอยากจะรู้ เราอยากจะรู้มูลค่าหุ้น ดังนั้นเนี่ยก็เข้าสูตรของ
Equity value
equity value นะครับ เริ่มต้นจาก enterprise value ก่อน ก็คือก้อนนี้นะครับ เราจะต้องลบ debt ลบ debt ตรงนี้เราเอามาจากงบดุลเขาเลย
อืม
นะครับ เราบวกเงินสด
ครับ
นะครับ ตามสูตรเลย แต่ เราจะลบ non controlling interest นิดหน่อยนะครับ คือ non controlling interest เนี่ยคือการที่เอราวัณเนี่ยอาจจะไปซื้อกิจการอื่น
ครับ
นะครับไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เช่นอาจจะเข้าไปซื้อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะมีส่วนติ่ง
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่มันไม่ใช่ของเอราวัณอะแต่ว่าเวลาเขาซื้อไปแล้วอะนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในงบดุลด้วย sum มันทั้งหมดนะครับนี่คือมูลค่าของหุ้น low range นะครับด้วยอัตราคิดลด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดจุดสี่ พันล้าน
ครับ
อ่ามูลค่า high range นะครับด้วยอัตราคิดลด สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สิบจุดสอง
ครับ
พันล้าน
ครับ
อันนี้ก็คือ market cap ที่มันควรจะเป็น พูดถึง market cap แล้วคนงง เราต้องเอาราคาหุ้น
อืม ครับ
ราคาต่อหุ้น
อืม
แล้วก็ไปหารจำนวนหุ้น
ครับ
ซึ่งจำนวนหุ้นเนี่ยก็คือเท่านี้นะครับสองพันห้าร้อย
อืม
ล้าน ข้อสรุป target price เพื่อเอา equity value เนี่ยแหละ เอาไปหารกับจำนวนหุ้น low range ได้สองบาทเก้าสิบห้า
อืม
high range ได้สี่บาทหก ราคาปัจจุบันสามบาทหกสิบหก
ครับ
สามบาทหกสิบหก ถ้าเกิดเราเชื่อในตัวนี้อัตราคิดลดเท่านี้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ downside ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขายเถอะนะครับ ถ้ามีอยู่
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเราเชื่อใน discount rate นะครับที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะยังมี upside อยู่ประมาณ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ DCF แต่คือต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับสมมติฐาน อันนี้เป็นเป็นแค่หลักการเฉยๆ
ใช่
เป็นแค่โมเดลที่เราให้กับเครื่องมือที่เราให้
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่จะลงทุนเก่งจริงๆนะครับ
ครับ
ก็คือจะต้องเป็นคนที่มองธุรกิจออก อันนั้นน่ะสำคัญยิ่งกว่า
อืม
DCF เลยครับ
สำหรับใครที่ชอบ เอ่อ คอนเทนต์ที่เราทำมาทั้งหมดเลยเนี่ย ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์เพจเราไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ Fitvestors ผมนนท์กับพี่หังลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ